นิทานเรื่อง น้องโจรซน
น้องจมน้ำจริง วันนี้คุณแม่พาลูกไป วันนี้
ไปเที่ยว
ทะเล
ทะเล
มดนะคะลูกค่ะ
แม่บอกว่า ลูกอย่าไปเที่ยวไหน อย่าไปตรงอื่นนะ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะแม่ หนูขอใส่ห่วงยางก่อนนะ
ได้จ้ะลูก
แล้วเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำทะเลนะคะ
ได้เดี๋ยวแม่เรียกนะว่าไปห้องพักตรงไหน แม่นอนก่อนดีกว่านะลูก เดี๋ยวแม่นอนก่อนนะ
เฮ้ยเอาให้มันมาตรงกล้องดี เอาห้องพักมาตรงกล้อง
นอนก่อนนะลูก แม่นอนก่อนนะ
ว่ายน้ำดีกว่า โอ้ยแม่ช่วยด้วย
ไอ้ลูกมานี่เลยลูก นี่
ยุงนั้นเนี่ยลูกเห็นยุงไหม
ดื้อนะลูก อย่าพูดอย่าทำแบบนี้อีกนะลูก แม่ไม่ได้โกรธอะไรเลย
เดี๋ยวหนูใส่แว่นตาดำน้ำก่อน
ตู้ใส่ค่ะไหมคะมด
แน่
สวัสดีค่ะใส่ต้องเอาอันนั้นมาหยอดแล้วป่ะ
นี่
มด
ใส่ตรงนี้
กินข้าวยังคะพี่ ยัง เนี่ย
แม่หายไปไหน
หนูไปร้านพี่หนึ่งมา นึกว่าพี่ตูนมีข้าวในห้อง
แม่หนูเล่นเสร็จแล้วค่ะหนูเข้าห้องพักหน่อย
อะไรแล้ว
ได้จะเดินเข้ามาเลย
เอารถมาเองไหมพี่ตูน เอา ไปเดี๋ยวเอานมมาด้วยไงเอานมมา นม โรงเรียนพวกนี้มันกินกันมันไม่นั่น
ลูกท่าน
เมื่อเช้า
ลูกอะไม่ดื้อไม่สนแม่จะให้ตุ๊กตานะ
แต่ว่า
แล้วก็ตุ๊กตามัน ออนไลน์
ปลาวาฬ
หรือว่าตุ๊กตาปลาวาฬก็ได้ใครอยากเอาวันไหนลูก
แต่หนูอยากว่ายน้ำมากกว่า
ตุ๊กตาอีกตัวอยู่ไหน
แล้วทีนี้ไอ้ปุ้ยมันก็บอกว่ามีเด็กแถวบ้านที่แบบ พิการแต่ว่ามันเด็ก
แม่คะ แม่
หยอดเด็กสอนนี่แหละ เฮ้ย
แม่คะ
พี่ตูนพูดถึงมัน
แม่
เอาฉากก่อน
มี พี่หนึ่งมันถามหนูว่ามันเกี่ยวไหมวะมันเด็กประมาณ8
ไปทางฉากก่อน
เดือนหรือขวบเลยอะ8 เดือนมั้งเออพี่หนึ่งบอก8
แม่
เดือนไม่ถึงขวบอะ
อ้าย เราอยากเล่นน้ำจังเลยแม่บอกว่าไม่ให้ไป
มัน พ่อกับแม่มันอะติดคุกพี่ตูน
เราต้องไปดิ
ทีนั้น ย่ามันก็เลี้ยง
ไม่ไปได้ไงมาเที่ยวทะเลแล้ว
แต่ว่า <coughs> เขาไม่มีตังค์อะพี่ตูนเขาเอานมไอ้นั้นอะนมกระป๋องนมกระป๋องที่เรากินอะตาหมีอะ
อ้ายช่วยด้วยแม่ วิผมหลุดแล้ว
นี่
เลี้ยงอะแล้วมันก็อ้วนแบบพี่หนึ่งบอกว่า
นี่น้องเห็นไหม
มันไม่น่ารักเลยมึงมันอ้วน
พี่พูด
ไม่
แล้วแบบ
แล้วไม่เชื่อ
นี่พี่
เนื้อมันพองพอง
ตาหมี
เห็นไหม
แล้วพี่หนึ่งก็ถามว่ามันเกี่ยวไหมที่เด็กกินแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้พี่ตูน
พูดไม่เชื่อพี่โตนะ
พูดไม่เชื่อพี่
ตาหมีเป็นนมจืดหรือนมอันนั้นนะ
เห็นไหม จมน้ำเลยพี่ไม่ช่วยหรอก
นมตาหมีกระป๋องเหลืองกระป๋องฟ้าที่เรากินนะพี่ตูน โอ้แพงนั้นอ่ะ ฮะแพงกว่านมอันนี้อีกนะ
พี่พู ดไม่เชื่อน้องเลย
ไม่รู้อ่ะพี่ตูนเขาเอาอันนั้นนะเลี้ยงแล้วเขาบอกว่า
น้องไม่ช่วยพี่แล้วน้องตัวเล็ก
บางทีเขาไม่มีเขาก็เอานม
พี่ตัวใหญ่น้องละไม่ไหวหรอก
ละลายอะไรนะ นมมะลิอะดิ
เออนมมะลิอะละลายอะพี่ตูน
นมมะลิมันเป็นนมหวานแนน
แล้วพี่หนึ่งก็บอกว่าแต่เด็กอ่ะมันอ้วนจนแบบ
ไปเก็บก่อน รสชาติ
ตอนนี้
มันไม่น่ารักแล้วคอมันก็ไม่แข็งพี่หนึ่งบอกมันเกี่ยวกับการกินนมไหมมันถามหนูบอกจะรู้ไหมเนี่ยหนูก็เลยว่าไม่รู้
พี่เข้าโลงศพไปแล้ว แต่อยู่ใกล้บ้านของเรา
เกี่ยวพี่หนึ่งบอกว่า
มา
เนื้อมันอ่ะพี่ตูนเหมือน
อุ้ย
รัก
ในรูปที่เขาเห็นในภาพที่เด็กมันเป็นปั้นปั้นปั้นอ่ะพี่หนึ่งบอกว่าตั้ง8
มากอดพี่ทุกวัน แต่พี่ก็ยังอยากกอดน้อง
เดือนแล้วมึงคอยังด้องแด้งด้องแด้งอยู่เลยนะแบบแม่ติดคุกตั้งแต่มัน
แต่ก็ยังกอดไม่ได้แล้ว
เพิ่งคลอดได้เดือนเดียว
เขาก็เอานอนอย่างเดียวไง
แม่
เขาไม่เคยได้คว่ำไม่เคยได้อุ้มมันเลย
พี่ พี่จากเราไปแล้ว
เออแล้วพี่หนึ่งก็บอกมันไม่น่ารักเลยมึงแล้วพี่หนึ่ง
เดี๋ยว
แม
บอกว่าไป่ดูตรงคอมัน
พี่จากเราไปแล้ว
เป็นเส้นแบบเปื่อยมันน่าจะอ้วนเกินว่าอย่างนั้นนะพี่ตูน
หนูห้ามพี่แล้วก็ไม่ฟัง
หนูห้ามพี่แล้วก็ไม่ฟัง
ใช่
หนูก็บอกว่าไม่รู้อ่ะมันก็นมเหมือนกั่นนะหนูก็เลยว่าอย่างนี้
เอาพี เอาของขวัญไหม
กินไม่ได้
น้องเอาของขวัญมาให้
ไม่งั้นเขาจะมีนมสำหรับเด็กไว้ทำไมอ่ะ
แกะดูเลยนะ
เออพี่หนึ่งบอกว่ามันจะเป็นโรคเบาหวานปะวะถ้ามันอ้วนขนาดเนี้ย8 เดือนอะ
เราจะเป็นการ์ดหรือว่าของเล่นอะไรที่พี่อยากได้ก็ได้
กินไม่ได้
ทาดาม
กินได้ที่ไหน
จ๊ะเอ๋
ยังไม่ได้
ไอ้พวกนี้ต้องอันนั้นเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เฮ้ยอย่าลืมเตือนพี่เอาเสือมา
อย่า
ยังไม่ได้เก็บผ้าเลยเมื่อวานไปซักให้ให้พี่หนึ่งไม่ได้เก็บมัน
ต้องฟังแม่ ต้องฟังแม่ทุก
ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่
ว่าจะเก็บที่เอาไปเมื่อ
ต้องเชื่อ
หรือพ่อ
วานมันส่งมา
ฟัง
แม่
แล้วจะได้
ผู้ใหญ่นะคะ หรือพ่อแม่นะคะ
หนูก็เลยถามอ้าวเขาถาม
เดี๋ยวจะให้แม่มา
เดี๋ยว
ทำไม
พูดมั่งนะคะ
ก็เลี้ยงให้มันรอดไงก็พ่อแม่มันติดคุกพี่หนึ่งบอกไง
จะจมน้ำเหมือน น้องจองทรงเหมือนเมื่อกี้นะคะ
เลี้ยงให้มันรอดอย่างเดียวไม่ได้ว่าจะเลี้ยงให้มันอะไร
เหมือนพี่จอมซนเมื่อกี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เขาบอกพี่หนึ่งบอกว่าเขาเลี้ยงอะไรเลยนะพี่ตูน